แน่ประสบปัญหาสำหรับ Mac ใช่ไหมตอนนี้ล่าสุดเลยนะคะ นั่นก็คือปัญหาเรื่องของการเข้ามอดภาษาไทย WePlay ไม่ได้ มันเป็นเหตุจากอะไร คือตอนนี้คนที่ใช้ Mac นะคะ หรือว่า iOS ทางฝั่งทางเนี้ยเขายังใช้ Origin อยู่สำหรับ The Sims 4 ทีเนี้ยตอนนี้เขาได้พัฒนาแล้วก็ทยอยเปลี่ยน Launcher แจ้งเตือนแล้วว่า เฮ้ย คุณสามารถเปลี่ยนเป็น EA App ติดตั้งได้เลย ซึ่งตอนบังคับตอนนี้มันก็กลายเป็นเหมือนกับว่าผู้ใช้เริ่มเข้าสู่ EA App เหมือนทางฝั่ง Windows แล้ว ปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะ ปัญหามันก็เกิดจากการที่ ตัวระบบของ WePlay มอดภาษาไทยโปรแกรมนี้เขาจะต้องเข้าผ่านโปรแกรมเท่านั้นเพื่อที่จะให้มันอ่านภาษาไทย แต่ทีเนี้ยเหมือนตัว WePlay เองยังไม่ได้อัปเดตความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้เป็น EA App ผู้เล่นเลยอาจจะยังไม่สามารถเข้ามอดภาษาไทยได้ ตอนนี้นะคะ นี่แหละคือปัญหาที่เจอล่าสุดทีเนี้ย ก็จากการสันนิษฐานนะคะ กับสมาชิกทุกๆคนเขาก็สันนิษฐานกันว่าเฮ้ยอาจจะเป็นที่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ อัปเดตหรือรองรับในส่วนของ EA App for Mac อย่างแบบเสถียรหรือว่าอย่างแบบทางการ เลยกำลังมองว่าโอเค ถ้าปัญหามันเกิดแบบนี้แล้วจะทำยังไงถึงจะเล่นภาษาไทยได้นะคะ วิธีก็คือเราก็ต้องใช้ในส่วนของ mod ที่เป็นมอดภาษาไทยของ Sim Colony จริงๆแล้วมอดภาษาไทยเรามีกันอยู่ 2 เจ้านี่แหละ Sim Colony เนี่ยจะเป็นลักษณะของการโยนไฟล์ mod โยนไฟล์ mod ก็คือโยนเหมือนเสื้อผ้าหน้าผมที่โยนเข้าแฟ้ม mod นะคะ ทีเนี้ยในระหว่างที่ทุกอย่างมันยังไม่อัปเดตตามนะคะ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเข้ามอดภาษาไทยแล้วจริงๆ ให้ใช้วิธีนะคะก็ โหลดนะคะ ดาวน์โหลดมอดภาษาไทยของ Sim Colony นะคะ แล้วก็โยนเข้าไปในแฟ้ม mod เพื่อให้มันอ่านภาษาไทยแค่นี้เลยนะคะ ทีนี้เวลาเข้าเกม ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าเกมผ่าน Launcher EA App for Mac ปกติได้ ผ่านไอคอนเกมได้ปกติ ไม่ต้องกดผ่าน WePlay แล้วนะคะ เนื่องจากว่า ถ้ามันยังเกิดปัญหายังไงมันก็เข้าผ่าน WePlay ไม่ได้แน่นอนอ่ะ อันนี้คือเบื้องต้นสำหรับฉุกเฉินกรณีที่เราจะเล่นเกมอะเนาะ แต่ว่ามาขัดกันตรงที่แบบว่าทำไมฉันเข้าไม่ได้สักที สันนิษฐานค่ะ สันนิษฐานว่าน่าจะใช่ WePlay น่าจะยังไม่อัปเดตตัวโปรแกรมให้เป็นตัว EA App for Mac นั่นเอง ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ก็ลองเลี่ยงใช้วิธีนี้ชั่วคราวดูก่อน โอเคค่ะ